อ่ะ โอเคหลังจากที่เราเรียนนะครับในเรื่องของ ตัว เชื่อมทุกเชื่อมมาแล้วนะครับแล้วก็ เราได้รู้ว่ามันมีตำแหน่งยังไงรอยต่อยังไงนะครับวันนี้นะครับก็จะเรียนในเรื่องของ จุดบกพร่องในงานเชื่อมนะครับ อ่ะ ซึ่งจุดบกพร่องในงานเชื่อมนะครับ มันจะเป็นผลพลอยนะครับหรือว่าเป็นผลนะครับที่ได้มาจากในงานเชื่อมทุกประเภทเลยครับซึ่งในงานเชื่อมเกือบทุกประเภทเนี่ยก็จะมี จุดบกพร่องที่คล้ายๆกันครับอ่าเรามาดูอันแรกกัน อันแรกเขานะครับเขาเรียกว่าฟองอากาศหรือว่า porosity นะครับ อ่าฟองอากาศเนี่ยมันเกิดจากอะไรมันเกิดจากในบริเวณของแนวเชื่อมนะครับมันมีอากาศนะครับหรือว่ามีแก๊สนะครับมีสิ่งสกปรกเนี่ยเข้าไปแทรกแทรกซึมหรือว่าเข้าไปแทนที่นะครับหรือว่าอยู่เข้าไปเต็มเข้าไปอยู่ในช่วงของในแนวเชื่อมเลยนะครับซึ่งพอมีอากาศหรือว่ามีตัวพวกนี้นะครับเข้าไปอยู่ใน สิ่งเหล่านี้เนี่ยพอเวลาเราเชื่อมไปนะครับ ทำให้มันเกิดเป็นรูหรือว่าเป็นรอยแหว่งนะครับเป็นร่องหรือว่าเป็นอะไรหลายๆอย่างครับตามบนแนวบนแนวเชื่อมนะครับทำให้เกิดเป็นจุดบกพร่องแบบนี้ได้นะครับซึ่ง มันตัวไอจุดบกพร่องแบบนี้มันจะไม่อันตรายมากครับแต่มันจะทำให้ ตัวชิ้นงานหรือว่าแนวเชื่อมเนี่ยมันไม่สวยงามนะครับอ่าประมาณนี้นะครับโดยมันก็จะแบ่งอยู่เป็นหลายประเภทมากเลย นะครับ อ่าซึ่งมีแบบกระจาย เขาบอกแบบกระจายเนี่ยคือมันจะเป็นกระจายทั่วทั้งภายในแล้วก็ภายนอกนะครับมันเกิดจาก เทคนิคการเชื่อมหรือวัสดุที่มันไม่ถูกต้องครับหรือการเตรียมรอยต่อไม่ถูกต้องวิธีการป้องกันก็คือปล่อยให้เย็นตัวช้าๆนะครับอาจทำให้แก๊สหนีออกจากแนวเชื่อมไม่ทันนะครับ อ่ะอันนี้ก็มีแบบฟองฟองอากาศแบบรวมกลุ่มนะครับ อ่าฟองอากาศแบบตามยาว แล้วก็ฟองอากาศเป็นโพรงนะครับ อ่ะอันนี้ก็คือลักษณะของฟองอากาศนะครับเหมือนที่ผมบอกและวิธีการ ที่มันเกิดแบบนี้นะครับก็เพราะว่ามีมีอากาศนะครับหรือว่ามีสิ่งสกปรกเข้าไปแทรกซึมในแนวเชื่อมครับวิธีการแก้ไขหลักๆก็คือ ทำความสะอาดแนวเชื่อมนะครับหรือว่าไล่แก๊สบนแนวเชื่อมให้ออกให้หมดนะครับก็จะไม่เกิดตัวรูอย่างนี้แล้วนะครับอ่ะมันก็จะเกิดรูอย่างนี้ อ่าครับ อ่ะต่อมาสารมลทินฝังในนะครับหรือว่า slag inclusion นะครับ อ่ะไอ้พวกนี้ไอ้ตัวนี้มันเกิดจากอะไรมันเกิดจากนะครับการลงตัวของสารครับที่ไม่ใช่โลหะฝังอยู่ในแนวเชื่อมหรือว่าระหว่างแนวเชื่อมครับอ่ะ หมายความว่าพอเวลามีชิ้นงานสกปรกอ่ะสมมติขออภัยครับสมมติชิ้นงานเราสกปรกเนี่ย นะครับแล้วมีตัวฝุ่น มีตัวเศษนะครับหรือว่าเป็นพวกเศษเจียที่เรามองไม่เห็นเนี่ยอ่ะสมมตินี่แนวเชื่อม อันนี้ตัว ชิ้นงานเชื่อมนะครับ อ่า นะครับอันนี้แนวเชื่อมนะ แล้วมีตัวนี้ อันนี้สมมุติเป็นอันที่เรามองไม่เห็นนะครับ เล็กๆเล็กมากๆนะครับ อ่ะทีนี้พอเวลามีอย่างนี้กดเกิดขึ้นอยู่บนแนวเชื่อมนะครับ แล้วเราไม่ได้ทำความสะอาดนะครับ พอเวลาเราเชื่อมลงไปนะครับ มันก็จะมีตัวเศษๆพวกเนี้ยไปฝังอยู่ในบริเวณของแนวเชื่อมนะครับ ซึ่งพอเวลามีพวกนี้อยู่นะครับ แป๊บนึงนะ พอเวลามีพวกนี้ไปฝังอยู่ในบริเวณเนี้ยนะครับ แล้วพอเชื่อมไปอ่ะแล้วมันฝังตกค้างนะครับ มันอาจจะทำให้ ตัวเนี่ยพวกเนี้ยนะครับ ถูกปิดกั้นโดยน้ำโลหะนะครับทำให้ฝังตัวอยู่ในแนวเชื่อมนะครับ อ่า ประมาณนี้นะครับ อันนี้ก็คือลักษณะของสารมลทินฝังใน ก็คือพอเวลาเราเชื่อมไปเชื่อมเสร็จเรียบร้อยแล้วมีเศษหรือว่ามีพวก อะไรสักอย่างหนึ่งนะครับ ไปฝังไปแทรกหรือว่าไปซึมอยู่ในแนวเชื่อมเนี่ย มันก็จะเรียกว่าสารมลทินฝังในนะครับ อ่า เปิดรูปให้ดู ก็เป็นลักษณะแบบนี้ นะครับ อ่ะวิธีการแก้ไขก็คือ ทำความสะอาดนะครับ บนแนวเชื่อม นะครับทำความสะอาดแค่นั้นเองนะครับ วิธีการแก้ไขของมัน นะ อ่าอันนี้ก็คือลักษณะของสารมลทินฝังใน วิธีการแก้ไขก็อย่างเดียวเลย ก็แค่ทำความสะอาดผิวหน้าให้หมดนะครับ พอเวลาเราเชื่อมไปแล้วก็จะไม่เกิดไอ้ตัวพวกนี้แล้ว ที่เป็นเศษๆเนี่ยนะครับ อ่ะต่อมานะครับ หลอมละลายไม่สมบูรณ์นะครับเขาว่าหลอมละลายไม่สมบูรณ์อ่ะมันเป็นผลมาจากเทคนิคการเชื่อมนะครับรวมถึงการเตรียมรอยต่อนะครับ ที่มันไม่ถูกต้อง แล้วก็ออกแบบแนวเชื่อมไม่ดีนะครับ ให้ความร้อนไม่เท่ากันนะครับทำให้เกิดออกไซด์ขึ้นในขณะหลอมละลายนะครับอ่ะดูนะครับ เห็นไหมมันจะเป็นรอยแหว่งอย่างนี้นะครับ มันเกิดจากพอเวลาเราเชื่อมไปเนี่ย นะครับอ่ะสมมติมีสมมติแนวเชื่อมอยู่อย่างนี้ นะ แนวเชื่อมอยู่อย่างนี้นะครับ ลักษณะพอเวลาเราใส่ลวดไปนะครับ เวลาเราเชื่อมเนี่ยปกติมันต้องเชื่อมขึ้นอย่างนี้ถูกไหม มันต้องมาอย่างนี้นะครับ แต่ทีนี้พอเวลาเราเชื่อมไปแล้วขึ้นไปแค่นี้ นะครับ เราใส่ไม่ถึง แต่อีกอันนึงใส่ลงมาถึงนะครับ แล้วก็เพิ่มไป เรื่อยๆนะครับ แล้วพอเวลาขึ้นก็เป็นอีก นะครับ ในบริเวณระหว่างแนวนะครับทำให้เกิดรอยเว้าระหว่างช่วงตรงนี้นะครับ อ่ะวิธีการแก้ไขนะครับ ก็คือ เราก็เดินแนวให้มันสม่ำเสมอนะครับ แล้วก็ปรับเทคนิคในการเชื่อมนะครับอ่ะออกแบบรอยต่อให้มันดีนะครับ ประมาณนี้ อันนี้ก็คือเทคนิคหรือว่าวิธีการแก้ไขนะครับ อ่ะ ต่อมา ต่อมารอยต่อไม่หลอมละลาย อันนี้รอยต่อไม่หลอมละลายนะครับ จะเกิดขึ้นคล้ายๆกับกรณีของอันเมื่อกี้รอยต่อไม่สมบูรณ์ แต่อันเนี้ยไม่ไม่หลอมละลายก็คือในช่วงของบริเวณนี้นะครับ อ่าเดี๋ยว ในช่วงบริเวณนี้สมมติเดี๋ยวผมวาด อ่ะนิดนึงนะ อันนี้มันจะเป็นชิ้นงานประมาณนี้ นะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว แป๊บนึงนะครับเดี๋ยวเดี๋ยวผมขออันนี้ก่อน อาจจะวาดไม่สวยมากนะครับอ่ะสมมุติลักษณะเป็นประมาณนี้ อ่ะแล้วแนวเชื่อมปกติมันต้องอยู่ตรงนี้ถูกไหมครับอยู่บริเวณนี้ อ่ะเดี๋ยว แนวเชื่อมจะต้องกินอยู่บริเวณนี้นะครับพอเวลาเราเชื่อมไปเนี่ย นะครับปกติมันจะต้องเป็นตัวแหลมลงมาปิดตรงนี้หมดถูกไหมครับ ต้องปิดตัวนี้หมดแต่ทีเนี้ยถ้าสมมติรอยต่อไม่หลอมละลายนะครับรอยต่อไม่หลอมละลายมันคือจะเป็นลักษณะแบบนี้ พอเวลาเรากินไป นี่นะครับ เนี่ยมันจะกินไม่หมดนะครับก็คือยังเหลือรอยต่อระหว่างตรงนี้อยู่ส่วนใหญ่มันจะเกิดจากความร้อนมันไม่เพียงพอนะครับแล้วก็ตัวเนี่ย ชิ้นงานมันหนาเกินไปแล้วเราไม่ได้ทำการเซาะร่องบริเวณนี้ครับเหมือนกับมันเราถูกปิดกั้นบริเวณนี้นะครับทำให้ตัวน้ำโลหะไหลลงไปไม่ทันนะครับ อ่ะก็จึงเกิดเป็นรอยต่อไม่หลอมละลายนะครับอ่ะเดี๋ยวไปดูรูปเต็มๆว่ามันเป็นยังไง อ่ะคือเป็นอย่างนี้เห็นไหมมันก็แซมอย่างนี้ปกติมันต้องแหลมลงไปถูกไหมครับ อ่ะวิธีการแก้ไขก็คือเจียระไนก่อนครับแล้วก็ทำให้ชิ้นงานเนี่ย หรือว่าออกแบบชิ้นงานแล้วก็เทคนิคงานเชื่อมมาปรับไฟให้มันดีขึ้นเดินแนวให้มันสม่ำเสมอให้น้ำโลหะมันกินลงไปในบริเวณนี้นะครับอ่านี่ก็คือวิธีการแก้ไขของรอยต่อไม่สมบูรณ์ ไอ้ไม่หลอมละลาย ต่อมารอยกัดแหว่งหรือว่า undercut นะครับ undercut เกิดจากอะไรหลักๆนะครับเกิดจาก การใช้กระแสไฟที่มันมากเกินไปนะครับทำให้บริเวณที่เชื่อมเนี่ย มันเกิดเว้าลงไปนะครับสมมุติเวลาเราเชื่อมนะครับปกติมันจะต้องเป็นอย่างนี้ เห็นไหมครับ เป็นอย่างนี้คล้ายๆคล้ายๆกลวยไอติมนะครับแต่ทีนี้พอเวลาเราเกิด รอยกัดแหว่งครับ ลักษณะก็คือจะเป็นอย่างนี้ ก็คือบริเวณตรงกลางจะนูนและตรงข้างๆจะเป็นอย่างนี้ นะครับ อ่าก็คือเนื่องจากมันเกิดจากกระแสไฟที่มันมากเกินไปนะครับทำให้มันกัดนะครับบริเวณขอบทั้งสองเนี่ยมันเกิดเป็นรอยแหว่งครับทำให้เกิดเป็นรอย ทำให้เกิดเป็นจุดบกพร่องแบบนี้ขึ้นนะครับอ่าประมาณนี้นะครับ อันนี้ก็คือจุดบกพร่องในงานเชื่อมนะครับ undercut เห็นไหมมันจะเกิดเป็นรอยแหว่งอย่างนี้เลย วิธีการแก้ไขก็คือ ปรับไฟให้เบาลงนะครับเดินแนวให้สม่ำเสมอขึ้นแค่นี้เองครับก็จะแก้ไขตัวเว้าๆแหว่งๆนี้ได้แล้ว นะครับ อ่ะ ต่อมารอยเชื่อมไม่เต็ม นะครับรอยเชื่อมไม่เต็มส่วนใหญ่เราไม่ค่อยเจอเขาบอกรอยเชื่อมไม่เต็มเนี่ยมันอาจจะเป็นด้านหน้าหรือว่าด้านล่างของแนวเชื่อมเป็นผลมาจากช่างเชื่อมเติมไม่เติมให้เต็มแค่นี้เอง นะครับหรือว่าเติมไม่เชื่อมไม่ถูกต้องตามแผนการเชื่อม ต่อมารอยพอกเกยเมื่อกี้เรามีตัว undercut ไปแล้วนะครับ undercut มันเกิดจาก กระแสไฟที่มันมากเกินไปใช่ไหมครับแต่รอยพอกเกยเนี่ยคือกระแสไฟมันเบาจนเกินไปและทำให้ แล้วตัวไอแนวเชื่อมเนี่ยมันไม่หลอมละลายนะครับอาจจะทำให้มันเกยออกมาบริเวณด้านขอบหรือว่าด้านหน้าของตัว ชิ้นงานนะครับอ่าลักษณะจะเป็นอย่างนี้ สมมติแนวเชื่อมเป็นอย่างนี้ นะ อ่าแล้ววิธีแล้วสมมติผมจะเชื่อม พอเวลาเชื่อมปกติมันแค่เต็มที่แค่นี้ถูกไหมครับ อ่ะแต่อันเนี้ยพอเวลาเราเชื่อมมา มันจะกินมาทั้งขอบอย่างนี้ นะครับ เนี่ยมันก็คือมันกินเลยกินเกินมาอย่างนี้นะครับตามสีเขียวๆนะครับเนื่องจากกระแสไฟที่มันน้อยเกินไปแล้วเราแช่จนเกินไปนะครับแล้วตัวรอยต่อเนี่ยบางทีมันไม่หลอมละลายแล้วมันไปเกยกันอยู่ข้างบนนะครับ อ่ะวิธีการแก้ไขก็คือออกแบบแนวเชื่อมให้มันดีแล้วก็ปรับกระแสไฟให้มันมากขึ้นนิดนึงนะครับเดินไฟให้มันเร็วขึ้นนะครับประมาณนี้อันนี้ก็คือของรอยพอกเกยนะครับ อ่าเป็นลักษณะแบบนี้เห็นไหมก็คือมันเกยออกมาบนแนวนะครับ อ่า ต่อมาอีกอันนี้ก็คือรอยแยกรอยแยกชั้นแบบเป็นโพรงนะครับอันนี้ไม่ค่อยพบเจอนะครับแล้วก็อีกอันนึงเลยที่สำคัญก็คือรอยแตก รอยแตกเนี่ยเจอบ่อยมากเขาบอกรอยแตกมันเกิดในเนื้อเชื่อมแล้วก็โลหะชิ้นงานนะครับเมื่อได้รับความเค้นสูงเหนือจุดความแข็งแรงของวัสดุเขาบอกโดยทั่วไปรอยแตกเนี่ยจะเกิด เกิดจากความเค้นในรอยเชื่อมนะครับ หรือในวัสดุงาน หรือความเค้นอันเนื่องจากการออกแบบแนวเชื่อมที่ทำให้เกิดรอยบากแล้วก็รอยแตกครับอันยังเกิดจากพวกไฮโดรเจนที่แทรกซึมอยู่ในแนวเชื่อมนะครับ อ่ะพูดง่ายๆก็คือจะคล้ายๆกับสารมลทินฝังในนะครับ มันเป็นผลมาจาก ตัวสารมลทินฝังในกับฟองอากาศนะครับเนื่องจากมันมีอะไรเข้าไปแทรกแทรกหรือว่าแทนที่ในบริเวณแนวเชื่อมนึกออกไหมครับมีไปเกิดรูไปเกิดเป็นเศษๆนะครับทำให้พอเวลาการเวลานานไปเนี่ยตัวแนวเชื่อมเราไม่แข็งแรงครับทำให้พอเวลาเจอนิดเจอหน่อยนะครับวัสดุมันเปราะนะครับทำให้ตัวแนวเชื่อมเนี่ยมันเกิดเป็นรอยแตกต่างๆครับ พอเวลาเนี่ยพอเวลาเป็นเกิดเป็นรอยแตกต่างๆครับแล้วเราไม่รู้เนี่ย นะครับพอเวลาเราไปใช้งานถูกไหมครับสมมติผมไปเชื่อมเก้าอี้เนี่ยแล้วผมไม่ได้ดูเลยนะครับ บนข้างนอกเนี่ยมันมันถูกปกคลุมด้วยแนวเชื่อมหมดผมมองไม่เห็นถ้าสมมติเราไม่ได้ไปทำการตรวจสอบนะครับ ตัวแนวเชื่อมภายในเนี่ยมันจะเกิดเป็น ตัวเป็นรูหรือว่าเป็นรอยแตกถูกไหมครับพอเวลาเราใช้ไปเรื่อยๆเนี่ยชิ้นงานมันจะแตกนะครับอันตรายมากนะครับถ้ายิ่งชิ้นงานใหญ่ๆเนี่ยถ้าสมมติเป็นเก้าอี้ยังไม่เท่าไหร่แต่ถ้าเกิดเป็นตัวพวก โครงสร้างนะครับหรือว่าเป็นพวกที่เราไปเชื่อมหลังคาหรือว่าอะไรพวกนี้นะครับถ้ามันเกิดแตกขึ้นมานะครับจะเกิดเป็นอันตรายมากนะครับ อันนี้เป็นสิ่งที่สำคัญเลยนะครับในงานเชื่อมเนี่ย ที่พอเวลาเรา ตัวพวกนี้ที่มันเกิดขึ้นนะครับล้วนจะเป็นผลไม่ดีตามมาทั้งนั้นนะครับอ่าประมาณนี้นะครับ อ่าก็เป็นลักษณะแบบนี้รอยแตก อ่าก็ประมาณนี้นะครับสำหรับวันนี้ นะครับก็เดี๋ยวครั้งหน้าเดี๋ยวผมภายในอาทิตย์เนี่ยผมอาจจะแจ้งไปนะครับว่าสอบวันไหนนะครับเพราะเดี๋ยวใกล้จะสอบแล้วนะครับ แล้วคนที่ผมย้ำอีกรอบหนึ่งนะ คนที่ยังไม่ส่งงานเลยนะครับ มีโอกาสติดศูนย์นะครับ ผมพูดอีกผมย้ำทุกรอบนะครับว่าให้เราตามส่งงานนะ เพราะว่าอาจารย์เขากรอกในระบบไปแล้วนะครับผมไม่รู้ว่าจะช่วยได้หรือเปล่านะครับเนี่ยคนที่คะแนนโล่งๆเนี่ย นะครับก็คือถ้ายังไม่ส่งงานอีกนะครับ ผมย้ำอีกทีมีโอกาสติดศูนย์นะครับแก้ยากด้วยนะครับเพราะยิ่งออนไลน์ด้วยนะครับ อ่าประมาณนี้นะครับอันนี้ผมย้ำอีกรอบหนึ่งนะ อัดคลิปไว้เลยด้วยเห็นเนี่ยผมอัดคลิปไว้บอกด้วยแล้วผมพิมพ์บอกทุกอาทิตย์ด้วยนะครับ